ปลาคาร์ฟเสริมดวงในเรื่องความสำเร็จ ความมั่งคั่ง ความโชคดีและความรัก ปลาคาร์ฟและจำนวนปลาคาร์ฟที่ควรจะเลี้ยง ปลาคาร์ฟหนึ่งตัวคือการเริ่มต้นที่ดีสำหรับครอบครัวธุรกิจต่างๆ เหมาะสำหรับธุรกิจที่กำลังเริ่มต้น หรือตกแต่งบ้านใหม่ ปลาคาร์ฟสองตัว คือความรักความซื่อสัตย์เหมาะสำหรับการเสริมฮวงจุ้ยให้บ้าน ปลาคาร์ฟสามตัว คือพลังงานความเจริญก้าวหน้า ปลาคาร์ฟหกตัว คือความโชคดี เสริมฮวงจุ้ยด้านความโชคดีและความสำเร็จ ปลาคาร์ฟแปดตัว คือเสริมฮวงจุ้ยด้านการค้าขาย ความร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์ เหมาะสำหรับบ้านหรือธุรกิจต่างๆ ปลาคาร์ฟเก้าตัว คือความสามัคคีความเจริญรุ่งเรืองและความอายุยืน ธาตุน้ำจะช่วยเสริมให้มีกิจการค้าขายชีวิตราบรื่น ปรับตัวได้คล่องแคล่วตามสถานการณ์มีสติปัญญาที่ลึกซึ้งเหมือนกับน้ำ โดยทิศทางจะเสริมพลังได้ดี คือจะต้องติดภาพทางทิศเหนือ หรือมีสระน้ำทางทิศเหนือจะทำ